สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ในช่อง Dday Cars นะครับผมเจอกันอีกแล้วนะ วันนี้จะพามาดูรถในสต็อกของเรานะครับผมก็วันนี้เปิดตัวในโกดังเนาะนะในโกดัง ของบางนานะครับผมวันนี้ผมทำคลิปอยู่ที่สาขาบางนานะมาเปิดตัวกับเจ้ารถที่เป็นผู้บริหารนั่งนะแต่ว่า2คันนี้นะครับผมเอาผ่าสีดำเครื่องยนต์ 2.5 ไฮบริดนะปี 2020 นะโดนจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดนจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าคันนี้สำหรับ Majesty นะใครที่กำลังมองหานะครับผมคันนี้เป็นปี 2020 เครื่องยนต์ 2.8 นะ Majesty นะครับผมเครื่องยนต์ 2.8 เกียร์ออโต้ คันนี้รถเป็นปี 2020 ยังว่างอยู่นะแต่ว่าขอคนรับได้ละกันสำหรับเจ้า Majesty คันนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า Majesty คันนี้เลขไมล์ค่อนข้างสูงนิดนึงนะเลขไมล์ค่อนข้างสูงนิดนึงรถเป็นปี 2020 นะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 579,000 โลนะ 579,000 โลรถเป็นรถไมล์แท้ 100% ประวัติศูนย์แท้ทุกคันประวัติศูนย์ชัดเจนนะขอคนรับได้ถ้าลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหา Majesty อยู่นะก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้นะครับนะคันนี้เป็นปี 2020 เครื่องยนต์ 2.8 นะเลขไมล์1ขออภัยเลขไมล์ 579,000 โลนะราคาคันนี้อยู่ที่ 1,218,000 บาทนะ 1,218,000 บาทนะครับ ซื้อสดไม่มีแวตนะซื้อสดไม่มีแวตนะครับผมแล้วก็คันนี้ เป็นตัวท็อปด้วยก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น เปิดได้อ๋อยังดีที่เปิดได้เบาะภายในเป็นสีดำนะมีตาข่ายนะตาข่ายที่เป็นมุ้งนะครับผมก็สไลด์ขึ้นมาแล้วก็พิเศษคันนี้ก็มีแบบกั้นนะเป็นแบบกั้นห้องนะสำหรับผู้ขับแล้วก็ผู้นั่งนะครับผมผู้ขับผู้นั่งกั้นนะนี่ก็จะเป็นส่วนตัวนะครับผมก็จะเป็นส่วนตัวนะเบาะก็จะเป็นเบาะ ขอนับแป๊บหนึ่ง เป็นเบาะเท่าไหร่4 6 6ที่นั่งนะคู่หน้าก็จะเป็น VIP เนาะมิกกี้เมาส์นะครับผมสำหรับผู้บริหารแล้วกันเนาะสำหรับผู้บริหารใครที่กำลังมองหาหรือใครกำลังที่สนใจนะสามารถติดต่อมาสอบถามได้นะครับผมนะมีคันเดียวรถทุกคันเป็นรถไมล์แท้นะประวัติศูนย์แท้ประวัติศูนย์ชัดเจนไม่ตัดต่อไม่กอไมล์ไม่พลิกคว่ำจมน้ำนะครับ นะก็ประตูท้ายก็เป็นแมนนวลอยู่นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับเจ้า Majesty คันนี้นะใครสนใจก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้เดี๋ยวไปดูประตูอีกฝั่งหนึ่งเพดานก็ยังขาวๆคลีนๆอยู่นะครับ นะอ่ะไปดูอีกฝั่งหนึ่ง สำหรับเจ้ามาเจตี้คันนี้ ประตูก็ประตูสไลด์ไฟฟ้า นะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเบาะก็เป็นเบาะผู้นั่งก็จะเป็นไฟฟ้านะครับเบาะผู้นั่งเป็นไฟฟ้าเนาะ นี่ ก็จะประมาณนี้ นะกระจกก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับกระจกบานนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะก็จะเป็นออปชันของเขานะครับผมออปชันของรถคันนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาดู ไมล์500,000จริงหรือเปล่า นะ ไมล์570,000นะ570,900ขออภัย9,094 โลอันนี้คือรถไมล์แท้ประวัติศูนย์แท้ประวัติศูนย์ชัดเจนนะครับ มาไมล์เท่าไหร่เราขายไมล์เท่านั้นเราไม่ก่อไมล์อยู่แล้วนะมาไมล์เยอะเราก็ขายไมล์เยอะมาไมล์น้อยเราก็ขายไมล์น้อยนะใครสนใจมาเจตี้คันนี้ก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้นะครับผมราคา 1,218,000 บาทนะครับผมเจ้ามาเจตี้คันนี้รถเป็นปี 2020 สีขาวนะครับผมซื้อสดไม่มีแวตนะ แล้วก็รถตู้ เบนซ์นะครับผมก็เดินจองไปที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวมาดูโซนฝั่งนี้กันบ้างนะโซนฝั่งนี้วันนี้ก็จะมี เดี๋ยวพาไปดู MU-X นะเดี๋ยวขอยัดฝั่งนี้ก่อนนะฝั่งนี้นะครับผมก็จะเป็นรถที่ เข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับผมเข้ามาใหม่เดือนนี้นะราคาก็อยู่ 400,000 ต้นๆ 400,000 ต้นจนถึง 400,000 ปลายนะครับผมก็แล้วแต่คันนะสำหรับ4ประตูตัวมิดนะเป็นตัวรองท็อปเครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ออโต้นะครับผมนะราคาเริ่มต้น 400,000 ต้นๆจนถึง 400,000 ปลายนะครับผมก็มีหลายราคานะเลขไมล์ก็ตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนนะครับผมสำหรับเจ้าตัว4ประตูเกียร์ออโต้นะอ่ะในโซนฝั่งนี้นะครับผมก็3คัน นะสำหรับเจ้า Honda City 1,000 Turbo นะมีอยู่3คันที่เข้ามาใหม่นะครับผมที่เข้ามาสดๆร้อนเลยเข้ามาวันนี้นะเพิ่งตรวจสภาพเสร็จแต่ว่าราคาเดี๋ยวถ้าราคามาเดี๋ยว ผมมาแจ้งทีนึงแต่ว่าถ้าใคร อยากได้จริงๆหรืออยากรู้ราคาจริงๆเดี๋ยวพี่เพิ่มเพื่อนผมมาเพิ่มไลน์ผมมานะที่เบอร์ 0925974738 นะพี่นะมีอยู่3คันนะครับผมมีอยู่3คันนะทะเบียน7092 9104 แล้วก็9103นะครับผมนู่นจอดอยู่ตรงนู้นคันหนึ่งนะ มีอยู่3คันถ้าใครสนใจก็สามารถโทรสอบถามผมก่อนได้นะเดี๋ยวถ้าราคาออกเดี๋ยวผมแจ้งนะครับผมเดี๋ยวราคาออกเดี๋ยวผมแจ้งนะวันนี้เป็นวันที่9นะครับผม9เดือน10นะครับนะมาจะ ซิตี้ 1,000 เทอร์โบนะไอ้พวกนี้ก็ รอส่งมอบนะครับผมรอส่งมอบนะ รอส่งมอบนะครับ ไปดู MU-X 7ที่นั่งกันบ้าง7ที่นั่ง ตอนนี้ก็รถมีเป็นตัวขับ2นะสำหรับ MU-X เครื่องยนต์ 3,000 นะไม่ใช่ 4 wheel นะครับผมเครื่องยนต์ 3,000 ไม่ใช่ 4 wheel นะ MU-X คันนี้นะ MU-X คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 โลอ่ะ MU-X คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 140,000 โลนะครับ ใครสนใจ MU-X เดี๋ยวขออนุญาตไม่รู้เปิดได้หรือเปล่า อ่ะเปิดไม่ได้นะ เลขไมล์140,000 โลนะครับผมคันนี้ MU-X เครื่องยนต์ 3,000 รถเป็นปี 2020 นะ รถเป็นปี 2020 ราคาบอกเลยว่าราคาถูกอีกแล้วนะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 79,000 บาทสำหรับโปรโมชั่นเดือนตุลาคมเท่านั้นนะ ใครที่กำลังมองหารถ 7 ที่นั่ง ราคางบประมาณ 700,000 ต้นๆนะ ก็นี่เป็นอีกหนึ่งคันนะ ราคา 79,000 บาทสำหรับโปรโมชั่นเดือนตุลา ถ้าใครถ้าโดนจองก่อนก็หมดสิทธิ์นะครับผมตอนนี้ยังว่างอยู่นะ วันนี้ยังว่างอยู่ ถ้าคลิปนี้ on air ออกไปแล้วก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อหาผมได้เลยนะครับผมนะติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ 0925974738 นะ MU-X เครื่อง 3,000 ขับ 2 นะครับผมเกียร์ออโต้นะปี 2020 เลขไมล์140,907 กิโลนะ 140,907 กิโล ราคา อยู่ที่ 79,000 บาท 79,000 บาทเท่านั้นนะ ใครสนใจรีบติดต่อหาผมได้เลยนะอ่ะไปดูในส่วนของลานจอดของเราดีกว่านะลานจอดหลังโกดังของเราดีกว่า ว่าหลังโกดังมีรถรุ่นไหนกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ มาในส่วนด้านหลังโกดังของเรานะครับผมออกจากโกดังออกมานะ ก็จะมาเจอลานของเราลานจอดรถโล่งๆเลยนะ ไม่มีร่มนะครับผมนะอ่ะมาเจอ Vios นะ Vios คันนี้บอกเลยว่า เลขไมล์น้อยอีกแล้วนะ เลขไมล์น้อยอีกแล้วนะครับผม Vios คันนี้นะ เป็นปี 2020 เครื่องยนต์ 1.5 และเป็นตัวมิดด้วยเป็นตัวรองท็อปนะครับผมสำหรับเจ้า Vios คันนี้นะ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 89,000 โลนะ 89,000 โล 910 กิโลนะ 89,910 กิโลเท่านั้นนะครับผม รถเป็นปี 2020 นะ ราคาอยู่ที่ 354,000 บาทเท่านั้นนะ 354,000 บาทนะสำหรับเจ้า Vios คันนี้นะ ตอนนี้ Vios เหลือไม่เยอะแล้วนะครับผม เหลือไม่เยอะนะแล้วก็จะมีอีกคันนึงนะ รูปร่างเหมือนกันสีเดียวกันนะ แต่ว่าต่างกันที่เลขไมล์นะ เลขไมล์อีกหนึ่งคันจะอยู่ที่ 37,709 89 กิโลนะครับผม 37,709 89 กิโลนะ ขายราคาเดียวกันนะ ราคา 354,000 บาทนะ 354,000 บาทนะสองคันนี้ปีเดียวกัน สีเดียวกันเครื่องเหมือนกันนะต่างกันที่เลขไมล์นะต่างกันที่เลขไมล์นะครับผมใครที่สนใจ Vios นะเครื่องยนต์ 1.5 ปี 2020 เป็นตัวรองท็อปนะครับผมก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้นะมีเลขไมล์ 80,000 แล้วก็ 30,000 แล้วก็จะมี 101,000 คันนะครับผม 101,000 คันนะ 110,000 นะครับผมอีก 1 คันนะราคาเดียวกันนะราคาเดียวกันต่างกันที่เลขไมล์นะใครมาก่อนก็ตามที่ผมเคยแจ้งไว้นะมาก่อนมีสิทธิ์เลือกก่อนใครสนใจโทรหาผมได้ที่เบอร์ 0925974738 นะพี่นะ 0925974738 ใครสนใจ Vios หรือว่าสนใจคันอื่นสามารถติดต่อหาผมได้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆว่ามีคันไหนอีกที่น่าสนใจนะไป นะแล้วก็จะมี Smart Cab นะครับผมเดี๋ยวไป Smart Cab ก่อน นะ เดี๋ยวขออนุญาต Smart Cab นะ มีหลากหลายคันให้เลือกนะครับผมมีหลากหลายคันให้เลือก Smart Cab 90 ไปโดนจองหรือยัง90 90 โดนจองไปแล้ว ตอนนี้เกียร์ออโต้น่าจะโดนจองไปหมดแล้วนะครับผมสำหรับตัว Smart Cab นะเกียร์ออโต้น่าจะโดนจองไปหมดแล้วนะครับ นะตอนนี้ก็น่าจะมี เหลือพวกเกียร์ธรรมดานะครับผมเกียร์ธรรมดานะเดี๋ยวพาไปดูนะเกียร์ธรรมดา หาทะเบียนก่อน643มีไหม647 643 643น่าจะโดนจองเหมือนกันมั้ง นะ643น่าจะโดน น่าจะโดน เหมือนกันน่าจะโดนจองนะครับผมแล้วก็652 652ไม่มีนะ ล็อตนี้โดนจองหมดแล้วนะครับผมล็อตนี้โดนจองหมดแล้วนะรถสภาพสวยรถดีไมล์น้อยนะส่วนใหญ่จะโดนจองก่อนนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้โดนจองทุกคันเสมอไปนะครับผมก็ไม่ได้โดนจองทุกคันเสมอไปนะ เดี๋ยวไปดู เรื่อยๆว่ามีคันไหนที่น่าสนใจ นะครับผม เดี๋ยวไปดูแคปโค้งส้มกันหน่อยสิแคปโค้งส้มราคา ไปต่อได้นะราคาไปต่อได้นะครับผม ราคาน่าซื้อนะเดี๋ยวไปดูแคปโค้งส้มกันก่อนนะนี่แคปโค้งส้มนะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ตัว เกียร์ธรรมดา ตัวเกียร์ธรรมดานะครับผมเครื่องยนต์ 2.4 ตัวเกียร์ธรรมดานะ49 5,900 ก็ไม่มี นะนี่ดูฝั่งนี้ดีกว่า4732 4731 4736มีไหม4736นี่ ก็ราคาแคปปี 2019 เกียร์ ธรรมดานะครับผมราคาก็อยู่ที่ 280,000 นะครับผม 280,000 นะ 280,000 นะครับผมเลขไมล์ก็มีตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนนะครับผม เลขไมล์มีตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Smart Cab ปี 2019 นะครับ ปี 2019 นะ นี่ก็จะมีหลากหลายคันนะแล้ววันนี้มาแจ้งราคานะครับผมนะแล้วก็ นี่พิเศษคันนี้นะผมปี 2021 นะ ปี 2021 นะครับผมคันนี้นะ นี่ปี 2021 เลขไมล์เพียง 50,000 กิโลเดี๋ยวพาไปดูโฉมหน้ากัน Smart Cab เกียร์ธรรมดาเป็นขับ4 4 wheel นะเป็นขับ4 4 wheel นะครับผมคันนี้ นะ เลขไมล์50,000 วิ่งแค่ 50,000 กิโลและทะเบียน 3 ตัวด้วยนะทะเบียน 3 ตัวด้วยแล้วก็ราคา 564,000 บาท 564,000 บาทสำหรับตัว Smart Cab 4 Wheel เกียร์ธรรมดาคันนี้นะรถเป็นปี 2021 เลขไมล์50,000 กิโลนะครับผมเลขไมล์50,000 กิโลเท่านั้นนะใครสนใจสามารถติดต่อมาสอบถามได้ใครที่อยากได้ 4 Wheel นะครับผมใครที่อยากได้ 4 Wheel นะสำหรับ ที่ผมเคยอัปเดตไปนะคลิปก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเจ้า Prerunner นะครับผม Prerunner ปี 2020 นะครับผมนะปี 2020 2 คันนี้ก็โดนจองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเป็นตัวมิดบอกเลยว่าราคา เย้ายวนใจมากนะราคาเย้ายวนใจมากเดี๋ยวผมแจ้งราคาให้ฟังแล้วกันเนาะนะสองคันนี้นะครับผมโดนจองไปแล้วราคาอยู่ที่539,000 นะ539,000เลขไมล์หลักหมื่นนะ ผมจำไม่ได้ว่าคันนี้ 30,000 หรือคันนี้ 30,000 นะ 30,000 40,000 มั้งนะครับผมนะเลขไมล์น้อยเลขไมล์น้อยจริงนะสำหรับใครที่พลาดไปก็ไม่เป็นไรนะไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวรอล็อตหน้าแต่ก็ไม่รู้ว่าเดือนไหนนะครับผมเดือนนี้คงไม่มีแล้วนะเดือนนี้คงไม่มีแล้วที่ไม่มีรถเข้ามานะครับผมสำหรับใครที่พลาดไปก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอล็อตหน้านะครับผมรอล็อตหน้านะเลขไมล์ 30,000 40,000 น่ะเลขไมล์น้อยและราคานี้คุณพี่น่าซื้อน่าจับจ้องนะ น่าซื้อ เอาไปขายต่อก็ได้ นะครับผมเอาไปขายต่อก็ได้นะแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงเพราะว่ามันโดนจองไปแล้วนะครับผมนะอ่ะ 5,900 5,900มีไหม Smart Cab Smart Cab ตอนนี้รถเหลือไม่เยอะแล้วเอาจริงรถเหลือไม่เยอะนะสำหรับตัว Smart Cab นะครับผมใครสนใจก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้นะเพิ่มเติมนะราคาเริ่มต้น 280,000นะครับผม 280,000นะสำหรับตัว Smart Cab นะครับผมนี่เป็นโฉมนี้นะครับ นี่ก็จะมีหลากหลายคันอยู่นะมีหลากหลายคันเลือกเรียกมามีตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนนะครับมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะเริ่มต้น 280,000นะครับผมเริ่มต้น 280,000นะครับผมสำหรับตัว Smart Cab ใครที่กำลังมองหาก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้สำหรับตู้หัวเดี่ยวนะ หัวเดี่ยวต่อตู้นะครับผมก็มีขายเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นตู้บล็อกนะ เป็นตู้บล็อกนะครับผม นะไม่ใช่ตู้อลูมิเนียมนะครับผมไม่ใช่ตู้อลูมิเนียมเนาะ เดี๋ยวผมให้ดูสักคันหนึ่ง 7185มีไหม น่าจะไม่มี น่าจะโดนจอง 13เมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่78 7886นะก็มีอยู่นะครับผมสำหรับเนี่ยเป็นตู้แบบนี้นะเป็นตู้แบบนี้นะครับผมราคาเริ่มต้น 300,000 ปี 2020 279,000 นะครับผมสำหรับปี 2020 นะ 279,000 2021 นะครับผมราคาอยู่ที่ 349,000 นะครับผมสำหรับเจ้าตู้หัวเดี่ยวนะครับผมรถตู้หัวเดี่ยวนะใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาสอบถามได้นะครับผม นะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะและใครดูคลิปนี้จนจบแล้วอย่าลืม ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Dday Cars ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆครั้งถัดไปนะครับผมคลิปหน้าจะมีรถอะไรที่เข้ามาใหม่หรือว่าจะเป็นรุ่นไหนที่เอามารีวิวให้ลูกค้าดูฝากกดติดตามไปด้วยนะครับผมวันนี้ต้องเซลดีต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ